ค่ะ
ครับการนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นมัสการครับ
ครับมี FC นะครับเนาะครับเพิ่นฝากมารวมทำบุญน้ำปูครับบ่าวเฒ่าก็ได้นำมาถวายให้ปูครับผม
อันนี้ก็มีฝากซื้อๆ
ครับครับโอ้
ค่ะขอบเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
นี่ครับ สามตัวครับพอมาจากไสก่อนครับผม
กาฬสินธุ์
จากกาฬสินธุ์โอ้ครับ
เอ่อ
นี่ครับสามตัวปูเขียนให้เล่นบ่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ
ไทยไทยหนาได้ครับ
ครับ
อ๋อต้องบอกกันตัว
มาจากกาฬสินธุ์ดีครับพ่อ
อืม
โอ้หลักร้อยบนเนาะครับปู
มันหนึ่งแปดตัวเดียว
แปดเก้าศูนย์กับวงกลมที่แปดตัวเดียวนะปู
อืม
ครับ เด่นให้แปดหลักร้อย
งวด ตัวนี้
ครับ
งวดที่สามสิบสองนั่น
ครับ
เขาบอกว่าสามสิบสาม
ค่ะปู่
ครับ
เอากันเอาตามสถิติ
ครับผม อืม
ฟันดีป่ะครับปู่
ฟันธงที่แปดตัวเดียว
ฟันธงที่แปดตัวเดียว
ค่ะ
โอ
ฟันธง้ที่แปดตัวเดียว
ครับ แปดจะมาถึงหลักร้อย
นี่ลักสิ
ถึงหลักสิบเนาะปูเนาะ
หลักหน่วย
ถึงหลักหน่วย
มาตองแปดบ่ค่ะปู่
ห่วย
ครับ
ต้องแปดแล้วป่ะปู่
ค่ะ
ครับ บนนี้จะมาถึงหลักร้อยครับท่านผู้ชมครับปูว่าแปดจะมาหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนี่อาจจะมาล่างแปดนี่จะมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับและปูเขียนสามตัวครับ
เอา ไอ้พิเศษเพิ่นซื้อเพิ่นว่าเพิ่นมีหลายว่าซั่น
โอ้
ชุดปลดหนีเลยบ่ปู
เพิ่นว่าเพิ่นมีหลาย
ครับ โอ้
เมื่อเขียนให้ผมนะปู่
ก็เจ้าจะยึดที่ยึดหยัง
ครับ โอ
ก็เลยให้เขาเจ้า
้ ครับ สามตัวเม็ดเดียวหางเดียวเนาะปู
ห้าสูตรมันสิส้นกันที่แปด
ครับ
อันนี้สูตรสูตรที่หนึ่งแปดเก้าสามร้อยบน
ครับปู
สูตรที่สองสี่แปดหนึ่งร้อยบน
ครับ
สูตรที่สามสามหกแปดร้อยบน
ครับ
ครับ
เอามาเทียบเบิงสิบแปดงวดนี่
ครับ
สิบเก้างวดเนี่ยเอาหาสูตรเลย
ครับปู
มันจะมาชนกันที่คำตัวนี้สองสูตรเลยนี่
ครับ
ชนกันที่แปดเก้าศูนย์อันนี้มันเดินยาว
ค่ะปู่
ครับ
เอาเอาเดินยาวเข้ามาตัวเดินสิบแปดสิบเก้างวดใส่
ครับปู
ตัวนี้สองสูตรกันเข้ามาใส่อีกอืมจะเป็นเอ่อ เก้าศูนย์
ครับ
แปดเก้าศูนย์
อืม
มันก็มาส้นกันที่แปดที่เดียว
ครับ
เขาเลยฟันธงว่า งวดที่สิบเก้าเป็นแปดตัวเดียว
ครับ
นี่นะนำมาเป็นเอาแปดตัวเดียวมาส้นกันเองมันก็มาส้นแปด
ครับปู
ตัว
วันที่แปดตัวเดียว
ตัวนี้สามตัวนี้งวดที่สามสิบสอง
ครับ
เก้าศูนย์
อืม ครับ
งวดที่สามสิบสองการเขาฟันธงแปดตัวเดียวมันจะเป็นงวดที่สิบเก้าเลย
ครับปู หลักครับ ครับปู
เพราะว่าเขาสูตรซุ่มสามสูตรงวดที่สิบเก้ามาใส่แปดตัวเดียว
ครับอืม
สถิติหน่อยก็ทราบก็แต่ว่ามันถือ
ครับปู
เนาะบ่ถือว่าหน่อยเด้เดินมาตัว
ครับ อืม
ค่ะ
งั้นเขาเต็มๆคือศูนย์เจ็ดนะปูเนาะ
คัน คันเฮามักแปดศูนย์จังซี่เฮาก็ว่าแปดแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์จังซี่ล่ะเน้นที่แปดจังซี่นะ
ครับ เน้นที่แปดครับ
นั่นล่ะคันเฮาโค้งสุดท้ายยังสิบอก
ครับปู <laughs> ท่านผู้ชมครับฟังดีครับปูบอกแปดแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์เน้นที่แปดครับ
โค้งสุดท้ายก็สิ
แต่ว่าปูว่าโค้งสุดท้ายจังจะบอกเลยครับ <laughs> นะปู
มือมือวันที่หนึ่งเลยบ่ค่ะปู
แม่นมันสิเป็นแปดแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ประมาณ
ค่ะ
ครับ
นี้แหละ
ค่ะ
ครับปู
เอ่อลักลักลอยมันคือตัวนี้
หลักลอยนะเอาปูเนาะ
เฮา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 เด่นเด็ดเม็ดเดียวนะ
ครับปู
ค่ะ
เด็ดเม็ดเดียวคือแปดศูนย์นะ
ครับ
แต่ว่ามันสามารถกลับได้ที่แปดศูนย์
เอา ครับ
มันเป็นได้บน บนเป็นบนได้นะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปู
การเฮาสิเอาเอาแปดสองเก้าเก้าสองเก้าศูนย์สองเก้าว่าได้อันนั้นสองเก้ามันลางนะ
ครับ ครับปูโอ
ค่ะ
ว่าท่านได้บอกนี่นี่
้
อืมครับ
ครับ
เออ
โอ้
ว่าท่านบอก
สุดท้ายยังที่บอก
ขนาดว่าเราบอกนี่ค่ะเนี่ย
ครับ
ว่าท่านได้บอก
ค่ะ
สองกับไม่ลามเนาะ
ครับ
แต่ว่าเขาฟันไปที่เขาเน้นไปที่แปด
เรียนไปที่แปดเอา
ตัวนี้งวดที่สามสิบสามแต่ว่าเขาว่าสามสิบสอง
ครับ
บ่มักเลขสองสาม
ครับปู
ค่ะปู
อืม
มันเดินดีอยู่ดอก
ครับ
ครับผู้ฟันดีป่ะค่ะ
ฟันจำมาได้
มันจะว่า
ฝันจำบ่ได้
เอา
มีศูนย์แน่นอนครับผม
แม่น
ครับคือฝันแหละจำบ่ได้มีศูนย์ต้องศูนย์นี่เลยครับปู
ฟันจำมาได้แบบนี้ต้องศูนย์ แม่นต้องศูนย์
ศูนย์มาแน่นอน ครับ
เป็นแบบนั้น
ครับ
ค่ะ
ได้เขียนให้ก็อยากไปรุ่นเบิ่ง
ครับปูหางเดียว
อืมหางเดียวฟันหางเดียวก็เน้นไปที่แปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์ครับปู
ค่ะปู
ก็แปดศูนย์แปดประมาณนี้นะ
ครับ
ค่ะ
โอ
มันก็จะไปเฮ็ดเอา
้ ครับ
นี่เป็น
อืม
มื้อสุดท้ายจังสิบอกเด้นี่
อ่า
อืม
ค่ะ
ครับ
แปดแปดศูนย์แปดศูนย์แปด
แปดแปดศูนย์ครับโอ้ครับท่านผู้ชมครับ
แปดแปดศูนย์กับสองเก่าบ่ค่ะปู
แม่นกับสองเก่าลาง
ค่ะ
ครับ
แปดแปดศูนย์นี่
เอาเลยเออ
มือสุดท้ายจังสิบอกมันบ่ครับ
แม่น
กับสองเก้า
สองเก่าลางแปด
ค่ะ
ครับ
แปดศูนย์บน
ครับปู
ขอให้ตรงๆครึ่งงวดที่แล้วนะปูเนาะเนาะครับ
ครับ
แม่นงวดที่แล้วมันก็บ่ตรงเนาะเฮาให้ศูนย์เจ็ดแปด
เออ
ค่ะ
ครับศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ด นั่นบ่
จะมาสามตัว
มัด โอ้
ศูนย์เจ็ดนั่นแหละครับสองตัว
ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดสำหรับมัดแปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
อืม
วันที่สิบหกที่ผ่านมา
ครับ
อ๋อครับ
มันเป็นไปออกออมสิน
ครับปู
อืม
ในวันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ก็ปูก็เว้าถูกอยู่เด้อล่ะค่ะ ปูว่าเจ็ดศูนย์บ่ค่ะว่าเถาเจ็ดศูนย์ว่าแปดศูนย์สิมาแซงหนะเจ็ดศูนย์
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาวงกลมที่เจ็ดศูนย์แต่ว่าแปดศูนย์มันก็ยังอยากออกแท้นะ
ค่ะ
อืม
แปดศูนย์มันสิแซงโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
มาแรงแซงโค้งโค้งสุดท้าย
ครับ
แปด
ค่ะ
เพราะว่ามันสามารถออกได้ทุกตัว
ครับ
เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์นะ
แม่นอยู่แล้วครับ ครับ
ค่ะ
ครับปู
มันมาทอๆกัน
ครับ
เอาเลยวงกลมเจ็ดศูนย์
ครับปู
แต่ว่าระหว่างกับแปดศูนย์สำหรับมัน
แปดศูนย์ติปู
มันสิแซงเจ็ดศูนย์เวลา
ครับ
ค่ะปู
แซงอีหลี กูจับใจความเป็นได้
ครับ
แม่นค่ะปู
มันได้ว่าอันส่วนบนเฮาวงกลมที่แปดสามเนาะ
ครับ
ระวังถ้าแปดเจ็ด <laughs> มันมันมันสิซิ่งแปดมันสิมันสิซิ่งแปดสามออก
ครับปู
ค่ะปู
อืม
สุดท้ายรางวัลที่หนึ่งมันเกิดออกออมสิน
ครับผม
อืม
อืมแต่ว่าปูก็เขียนให้เลยเด้อครับท่านผู้ชมครับแปดแปดศูนย์
เขียนให้ก็จะไปปลดหนี้
อ่าครับปูครับ
ค่ะ
สามศูนย์
ครับ นี่แหละครับอีหยังนี่แหละครับ แนวทางของปู40เนาะครับหลักร้อยปูเน้นให้แล้วนะครับ ว่าแปดต้องมา เด่นแปดนะครับ แต่ว่าสามตัวปูบ่ได้เขียนให้ครับ แต่ว่าปูบอกปูบอกไว้อยู่ครับว่าแปดแปดศูนย์เนาะครับ
เอาไปใส่ในตัวเน้นตัวนี้
อ่าเอาไปใส่ตัวเน้นนะครับ
วงกลมแล้ว
ตัววงกลมครับ ปูก็บอกอีกคือเก่าครับว่าลางปูบ่ได้เขียนให้นะครับบ่ได้เขียนว่าโค้งสุดท้ายให้นะครับเก้าสองหรือว่าสองสองเก้านะครับสองเก้านะครับอืมนี่แหละครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าเจ็บอย่าจนถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ติดตามขวัญฟ้าพาโชคนี้ด้วยครับ เด้อครับ สวัสดีครับ